เอามาพี่ โอ้ อากาศพอดีเย็นเลยมื้อนี้
เย็นดี
สบายดีพี่น้อง อุ้ยคือมืดแท้สู
สบายดี
มันเป็นนำกล้องกูเด้อนี่ แม่นอีหลี สบายดีพี่น้อง สูสิปลูกหยังนั่นน่ะ
ปลูกผักปลูกหยังกันไปแหละ พอได้กิน
ไผพะยังเกี่ยวข้าวอยู่นะ
ผักเก้
ป๊าด ยังบ่แล้วแล้วอยู่เดะนี่นะ โพดเหลือ หามมาพี่หาม เป็นอะไรสู
หึ
ประเด็นร้อน
ยังบ่
เป็นอะไรสูประเด็นร้อน เจ้าของที่กับผู้พักอาศัยเป็นยังไง
ยังบ่ทันว่าสิลงไปเกี่ยวเขามื้ออื่นมื้ออื่นสิลงไป ไปเคลียร์กับเขา
ถามเบิ่ง
ให้มันจบจบไป
โดย โดย
อืม
สบายดีปะลุง
โดย โดย
สบายดีปะลุง
สวัสดีพี่น้อง
<coughs>
ดูดู
ถึงเวลาแล้วว่าซั่นซะ
อืมฮอดเวลา
ถึงเวลาแล้วสิต้องไล่ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> พี่น้อง <laughs> มาฮอดนี่เนาะ บ่ได้ไล่ก็มันก็คือไล่หั้นแหละเนาะ
เออมันก็ความหมายคือกันนั่นแหละ
โอ๊ย ก็เอาง่ายง่ายซะ ไล่โลด อือ
อืม
มันจั่งสิได้จบ
อืมมันเลิกบังห้ามลูกกู
มันจั่งสิ มันจั่งบ่ต้องเว้าให้ตัวเองดูดีหั้นเดะ
อืม
อืม ถ้าสิมาเว้าให้ตัวเองดูดีมันก็ไม่ใช่แล้วเวลานี้นะ
เวลานี้ต้องให้ออก
อืม <laughs> ไล่ออก <laughs> วันเวลานี้ต้องไล่ออก
ให้ออก
เออมีเดินเรื่องงัวเรื่องควายพากัน
แม่นหยัง
โอ้ยว่าหากเจ้าสิเป็นอีหยังโอ้ยขึ้นแห้งตะปูเกเดมาเสียบตีนฟ้า
เสียบตีนไผ
เสียบตีนเฮานี่แหละ
โอ้
ตีนข่อยนี่แหละ
เขาว่า
เป็นเทียงก็แหละ
ก็เอาด้วยหยางมัน
ก็เสียบตีน
เขาถิ้มไปโลดทีปเขาบ่เก็บบ่
บ่เลยเก็บแล้ว
เขาก็ทิ้ง
แล้วเขาอยู่ในเถียงในเดี๋ยวนี้นะ
ก็ยังไม่เคียงอะนะ
คือเงียบแท้คือบ่มีคน
ก็เอาเขาก็นอนอยู่ในพี่เนาะเขาบ่ไปใส่เขา
ก็นอนนอนอยู่ใน
<coughs>
เขาก็จะมานั่งอยู่นอกคือเฮาเฮาเลยเว้ยอยู่แค่นี้รออยู่ เขาสิออกมาจะคำเขาก็ก้อยออกมา
ล่าสุด ล่าสุด อั่น แม่ใหญ่ของน้องเนย พี่น้องเอ้ย ถึงเวลาแล้วของว่าของเว้ากันไว้เดะตอนนั้นว่า เออ แล้วเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก่อน ให้มันแห้งมันหยัง
พอดีฮุบเลยทางนี้ก็ได้
ให้มันวิดพ้นวิดหยังแหล้วเพราะว่า
โอ้ย ก็พอดีฮุบหั้นแหละสู
เวลา
ขืนอยู่ต่อไปก็ลำบากใจเจ้าของที่
เฮาก็บอกอยู่ว่าให้ไปได้หาหมอหาทีเออหาก่อนหนูแต่ละปีแหละ
เจ้าแฮ่งก็บอกเป็นตั้งแต่
ท้องเทื่อแล้ว
หลายปีแล้ว
เจ้าบอกมันน่ะแฮ่งก็หลายปีแล้วยาย
ว่ามันเมื่อย
มีอยู่หมากสีดาไปเอามาให้เรากินแหน่
เบิดแล้วอยู่เกลี้ยง
นั่นเหรอ
เอ้ยกินมันมันบ่เหิมได้
บ่ เครือหมากบวบบ่นั่นน่ะ
เออ
อืม
มันขึ้นไปเป็นกาฝากน่ะ หมากสีดาก็จะสิบ่เป็น
อ้ายบักทีดาจะบ่จะเป็นเลย
อืม
สองปีได้สิจะทำ
โดย โดย
ปีนี้ก็ดึงออกได้หันปัญหาขึ้นใกล้คือหยัง
น้องหาม อันนั้นก็อยู่แต่ผู้เดียวกับแม่
บาด <laughs> เหงาเลยเนาะ
อืม มันจั่งมาสออยู่
นี่คือกันนั่น
บ่มีหมู่เล่น
แอบแต่แม่บ่
ว้าย แอบโพด
กาห้องวุ่นเนาะหลายคน
แอบโพด ยามมื้อเช้าก็ขึ้นไปใส่ข้าวบูชา บ่จักร้องบ่จักโฮผู้เดียวมันน่ะ ในเรือนน่ะคาบเบิด
น้อยๆนะ
อือ
อืม เข้าไปในเฮือนนะกล้องเด้
<coughs>
คือหมักแค่หมวกได้ค่ะ
เพิ่นมักเสียงหมวกเด้อเพิ่น หมวกจนบ่เห็นหูหมวกเพิ่น
จักปีแล้วเกาะยายเขาเจ้ามาอยู่นี่นะ
ห้วยบ่เป็นห้าปีแล้วบ่
อืม
หาปีปลายแล้ว
ห้าปีปลายแล้วเด้
อืม
ให้อยู่ซื่อ
ก็บ่บอกผ่านมานี่สองปีแล้วบ่
บ่ เขาใช้น้ำใช้หยังในไสเดี๋ยวนี้นะ
ๆเด้นะกล้อง
คุมื้อนี้เจ้เป็นคนตั้งให้เขาใช้
กล้องของเขา
ทางบ่อนใด
เชิงเที่ยงพะยา
ต้น
พ่อหัวเทียง
อ่อยนี่
ต้นข้อใหญ่ครับ
ต่อย
เออ เขาเจ้าทางใช้
อืม
เออ ทางไว้ในนาเขาเจ้า
อืม
อือ ๆ ๆ ถังใช้เองหั้นแหละ
เขาจะสั่งใส่หัวกล้วยเขากินนะเขามา
อืม งัว ควายเจ้ก็มีแต่ตัวใหญ่ใหญ่เนาะ
อืม
เราก็นึกว่าควายไผแต่มื้อนั้นน่ะขี่รถลงไป นอนกองกันอยู่ในนา ป๊าดโต ควายผู้ใดคือมาหลายแท้วะ พู้นน่ะ พู้มีแต่ตัวใหญ่ใหญ่
อืม
คิดว่าเบิดควายแล้วไดในหมู่บ้านนี่
ยัง สบายดีลูก
ยามแล้งเลาปล่อยบ่นี่ฮึ
โอ้ย
ปล่อย
สอง สี่ หก แปด สิบโต
ไป ไป
ป๊าด ขนาดเลา อั่น มีแต่ไร่มีแต่นาบ่ค่อยมีเดินนะ ยัง ยัง ยังเลี้ยงได้ คนดูเนาะ เจ้าผู้มีเดินเพราะว่า
เนี่ยผ่านสิ
จนสิตายงัวควายแต่ละปีน่ะเพื่อสิได้กินหญ้า
เกินให้กระดูกไว้
เพื่อ
หอบโลด
เพื่อสิฮอดยามมันเกี่ยวข้าวบ่
หาม
อืม
หาม
ไปน่ะลูกเด้
อุ๊ย สูย่างล่ะบาดนี้ เอ้า
โอ้ยยางเราตรงเรื่องนี้เลย กล่อง ยื่นให้ป้าให้ลูกลูก
หากเขาน่ะมีที่ไปแล้วบ่เดี๋ยวนี้นะ เขามีที่ลงแล้ว
บ่บ่บ่
เอาก็สิไปอยู่นำหั้นแหล้ว
อยู่แถวนั้นแหละ
คิดว่า เอาเอา
ก็สิดินเจสันแถวนั้นแหละ ดินเจสันก็บักหลายๆแม่น
นี่ในหน้านี้
ข้างมันยัง
เออ แม่นเบิดเดินกว้างกว้าง
ลงมาดิ
อื
ซื้ออยู่เฮ้ยเนาะ
ม
น่ะแม่ด้วยแต่ตั้งข้าง
แต่ว่าขอปลูก
ก็คันคนเรามันอยากแบบทะเยอทะยานอยากมีที่เป็นของเจ้าของมันก็ได้หั้นแหละ
ได้แล้ว
ยังสิบ่ได้
อืม นางสันก็มี
มาขึ้นขึ้น
เออ นางติ นาง นางเตี้ยเดะซั้นบ่มีบ่
แบบนี้งาม
เตี้ยก็มีนามูลนั่นแหละ
แม่น
มูลที่เขาแบ่งให้เดะ
แม่นเบิด
อืม แต่ว่านางสันน่ะดินบักหลายหนึ่งแม่นบ่ ดินว่างน่ะ
แม่น แม่ แม่นางสันน่ะได้พูดหนึ่งบักกว้าง
เออ ก็บ่ยากดอกซั้นนะ
เดี๋ยว
เขาก็สิย้ายไปอยู่ ยับยับไปอยู่นำกัน
อืม
เขาก็บอก
มื้อนี้สิไปเว้ากับเขามื้ออื่น
บอกเว้าเบิ่ง
ถ้าเขาตอบว่าบ่ไป
ไปก็
ต้องไป
ต้องไปแหละบ่ไปบ่ได้
เออ
พอดยามแล้ว
ฮอดยามฮอดอันนั้นแล้วเดะ
ขอยของแล้วขอยเตือนแล้วเด้ขอยไปเตือนแล้ว
เพราะว่าเรา
เออ เราบอกไว้แล้วเนาะมันก็บ่เป็นหยังดอก
เพราะว่าเราเว้าเราบัดบ่ได้เว้า อั่น อันนั้นได้เว้า เราเฮ็ดอีหลี เราคันเราเว้าเราบ่ได้สนนะ ไปคือไปเดะ
เขาไปบอกว่าไปจะเฮ้ยมาหาหมอหาตีให้กูบอกมาให้บ้านเขาเหรอวะ
เรา เรา เราก็บอกแล้วเดะเนาะ เรา เรา เราแจ้งไว้ก่อนแล้ว
เตือนแจ้งหลายเทื่อแล้วนะ
ดินเฮาก็มาไล่
คันเราบ่ได้แจ้งยังว่า
คน
อันนี้ หาม
เขาบอกนะ
หาม
เออไอ้หาหมองก้อนค่ะ
ว่าสิแม่นเล่นคักเด้อ
มันจะหม้ออยู่
สิแม่นเล่นคักเด้
คำตอบของเฮาตอนนั้นนี่แหละคำตอบไปหาหมองก้อนค่ะเขาไปผ่านได้
จักสิเป็นจั่งใดแหละพี่น้องเอ๋ย
หาหมอง
อืม
ถึงเวลาเนาะ
แล้วเขาสิยอมออกหรือบ่ เขาจะเป็นจั่งใด
<laughs> โดนหาว่าเขาสิยอมออกหรือบ่
ฮะ
ส่ำนี้น่ะพอดีงาม
มันก็เคยมีนะ เคสแบบนี้นะ อืม
อืม
เคยมีเคสแบบเจ้าของที่กับผู้พักอาศัยนี่
ตัวลูกเชิดตัวลูกเชิดเรายังได้แต่ในนี้แต่เราเราคานแห้ง
หมดกัดเด้อ หมดกัดเด้อ
มันก็บ่ได้อยากลง เอ้า
ไปอยู่เถียงหลังใดคันเขาบ่ม้างเถียงลงเขาผู้หนีได้
ตะ ตะ ตะ
เขา เขา เขาย้ายมาหลายที่แล้วก็มันนี่เนาะ
ตะ
หลายที่หลายบ่อน
เป็นตาปวดหัวเนาะสู
อือ
อืม
ปวดแหล้ว คนอื่นมาเขาผัดบ่ได้เกรงใจเราอะ
เขาเองก็เห็นประตูจะเอาสับ
แฮ่งก็เฮ็ดใส่ เขาสร้างศัตรูให้ซ้ำ
อืม
เขาบอกให้แล้วบอกที่เจ้าเออขอมาใช้อยู่ที่เจ้าก็เยอันนั้นเขาบ่ได้บอกเจ้าบ่จักเจ้าอยากเห็นได้ก็แล้วแต่เจ้าเออ เขาจูดยังก็ตามนะฮะ
เขาบ่รู้จักความ
เขาจูดไม่ชุดขึ้นอยู่โอ้ยก็บอกมันกลัวว่าคนมาเห็นยังลูกก็บ่ได้เบิ่งสิช่างบ่
มาบางทีคนมาน่ะยามแลงมาน่ะ
ว่ะ
ขอนหมอกขอนไม้น่ะ เขาจูด
แล้วก็สิแม่นช่างเฮาแล้วบัดนี้ก็บ่ปางเฮาได้
สารพัด จูดที่
ก็สิแม่นช่างแล้วบัดนี้เฮาเว้า
จูดไม้ของเราน่ะ
ลูกสาวนั่น
จูดขอนไม้ฮะแล้วแถวเดินให้ยังน่ะจูดเบิด
จูดแล้วผู้มาแล้วจูด
อ้าว แล้วผู้มาน่ะมันบ่ได้รู้บ่ซะว่า
โอ้ยก็แสนสิรู้หั้นแหละมันหักจูดมา
ว่าที่ของเรา
แทนที่ฮู้ก็บ้านน้ำมุ่งเลยจูด
มันหาเรื่อง ก็บ้านนาโมงแหล้วเป็นคนจูดไผ
เอ้า
คนเขารู้กันอยู่บ่
มันโพดอีหลีหลอเนาะสู บ้านนาโมงนี่ก็เดย
มาจูดคอนจนเบิดเลย
สำหรับเราคิดว่า
อืม
ครอบครัวเรานี่นั่น
ห่วยเฮาก็ไปบอกกันเนาะเออไปเห็ด
ใจดีสุดแล้วเดะ
เฮาหลอกไป
ใจดี
ตั้งหา
เห็ดได้ก็
กับเขา
ปี
บ่บอกเฮาบ่เฮาว่าลูกบ่เบิ่งสิช่างบ่เฮาว่าก็บ่เบิ่งบ่เฮาว่าเฮาเว้าสินะเฮาเฮาเว้าร้อนเนาะ
สุดแล้วเดะ
แม่เว้าแล้วเขาบ่เขาบ่อันนั้นเด้
อืม
เขาบ่สนนำ
อืม
แม่ว่าเขาบ่ได้สนเขาบ่ได้เอาหูใส่
เออ
อันคุณคุณว่าเออมันเหมาะสมกับเขาแล้วเขาบ่นี่ดอกผู้ผู้อยู่แค่กันเฮาเว้าเรียนก็ตายนะว่ามันสมอยู่แล้ว
โอ๊ย ก็ต้องไปแหละ
ฮ่าฮ่าฮ่าอืมทำไมนะไปเด้อเฮ้ยเอ้ยว่ะหาหมองหาตีไปแล้วว่ะให้ไปแล้วบัดนี้สิรุดยังสิเฮ็ดจังได๋สิเฮ็ดแล้วว่ะมันหอมเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแล้วว่ะ
เออเฮ็ดเดินเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
ให้อยู่มาปานนี้แล้วว่ะ
มันฮอมก็
ไป
หาหมอง
แม่น
ว่าค่ะ
อนาคตต่อไปก็แม่น
อืม
จักสิเป็นจั่งใด คือแนวนี้แหละหนิ
อืม
เอาไปเอามาสิเป็นศัตรูกัน กันญ้อน
อืม
จากผู้พักอาศัยกลายเป็นศัตรู
เราผู้หวังดีแต่เขาบ่ได้คิดว่าเราหวังดีนำเขา
อืม
บ้ากระโพกแกหูสิระเบิดผู้นั้นจูผู้นี้จู
ผู้ใดมาก็มาจูดบักกะโพกใส่งัวเราตุ้มตุ้ม
งัวมันย้านเด้ทั้งงัวทั้งงัวทั้งลูกเลย
อื ม
ผู้เกี่ยวเขาผู้เรื่องเทน่าผู้เกี่ยวระเบิดตั้งเทิงผู้ตู้ตับผู้ตับ
เสียงตุ้ม
โอ้ย
ตุ้ม
ตายเลย
ผู้จูดน่ะก็บ่ได้แม่นว่าเด็กน้อยเด้หัวงอกตายแล้ว
อันนั้นเด้ผู้จูดก็ได้เห็นบ้องใดนี่ก็มีก็งอกก็มีมาจูดให้กันแล้วก็มาจูด
ลูก เต็มบ้านเบิดแหละ
เป็นบ้านรัฐเป็นเมือง
ให้กันแล้วก็มาจูดใส่
เออ
มาจูดแต่เฮาแหละ
สิได้อ้อมไว้แล้วเนาะ
อ่ะเขามีบอกว่าเขาสิบอกเขาว่าในใดใดจันบ่มีเขาว่า
กินน้ำ
บ่บ่บ่
บ่บอกหรอกเขาบอกว่าบ่เห็นกับคนน่ะเขามาเว้าน่ะคำสุดท้ายเลยว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะใส่คักคือดอกกันนั่นน่ะ เขาว่าได้ถ้าเห็นน่ะเขาบ่ได้ปากได้เขาบ่ได้ถามมันได้มันก็บ่ถามเขาก็บ่สนใจเราบ่สิอยู่
โอ๊ย มาอยู่นำเราบ่ได้เคยเว้านำเขาติดความนะ
ในใดนี่ เอาเห็นเขาก็อย่างนี้
แต่ว่าคนบ่ได้อยากสนนำไผ
เขาบ่เจอหน้ากันซ้ำเขาบอกดีเราเขาบ่เจอ
น้ำน้ำ น้ำสิ
เขาบ่มา
คืออย่างที่เราเว้าแหล้ว การที่อยู่นำกันคันมันซัปพอร์ตกันน่ะมันก็โอเค อือ
คันคนรู้จักความน่ะอยู่ไสก็อยู่ได้ปะ
โอ้
เวลาเวียกเวลางานช่วยเหลือกันจั่งซี้ เออ
เนี่ยหึงแล้วแต่แต่จ้างเขายังบ่อยากมา
อือ
แต่จ้างเขายังบ่มา
โอ้
เกี่ยวสิว่าบ่ เขาก็อยู่คือกัน เออมีแต่บอกบางแล้วว่าบอกเขาอ่ะ คุณบอกเขาแล้วว่า
เขาบ่ฟัง
เขาบ่สนนะเพิ่น
เขาบ่ย้านซ้ำ
หาหมองก่อนหาหมองแต่ป้าเนี่ยยังบ่ได้มีหมองอยู่ คนหาหมองมันก็มีหมองลงแต่ว่า กูบอกมาตามหายก็บ่ดูแต่ว่าก็ไปอยู่น้ำเขาเนาะ ก็ต้องเอาแล้วก็ไป
โอ้คันคนว่าอยาก มีอันนั้น
โอ้ยขี้ดินเข้าตาแล้วขี้ดินเข้าตา
ผู้ใดผู้มาก็ไปอยู่นำ
ไปได้ไหมมาติดใส่
อืม
เขาก็ได้เลยคันว่าได้อยู่นำเขา
มันเอาเขามาทับมาโถทับนั่นนี่
บัดไปดึงเขาบัดให้ผู้เขามีเรือนมีซานอยู่แล้วบัดสิให้มาอยู่เถียงนานี่
เขาได้ขี่ว่าอยู่ได้เนาะ
ไปเลย ตัวตัว
ไปอยู่น้ำเขาไปขี่ข้าน <laughs> อยู่ไม่ได้สิ
ก็ไม่ง่ายนี่ก็ใกล้ๆไอ้นี่แหละ
แล้วแต่แล้วไปใส่กับไปแล้วพอแต่วิทย์จะขี่ไปกูกระจูโลดอย่างเงี้ยก็ได้
ขอเพียงแต่วิดดินเรา
เออ
แม่นวิธีเราแล้วก็
เราจั่งสิบ่ต้องมาอิหยัง
อืม
อืม
มีเงินไหมครับ
คืออย่างเรื่องที่เกิดสงครามกันหั้นแหละ
พวก
แค่แม่นเขามาตายนะ แค่แม่นเขามาฆ่ากันตายนะยาย
เออ
จักสิเป็นแนวใด
กินไผ่อีกแล้วบ่สืบสวนมา
เจ้าของนาสิมาล้างดินบ่ให้เว้า โอ้ สิรอให้ผู้ตายน่ะมาล้าง โอ๊ย ตะบะซะกว่า
อาจารย์ยังมาละ
อ้อ
แต่หาโอกาสแล้ว
มันบ่ได้ใช้งัวเป็นโตพู้นบ่ยาย
ว้าย
เป็นโตอยู่แล้วหลัง
อือ
งัวเป็นโต
เราบอกไปบอกเขาโลดมาแล้วเขาไปบอกเขาเขาไปว่ะไปได้ก็แล้วแต่แล้ว มาอยู่ป้านี่แล้วบอกก็บอกก็ได้เอาก็บอกเพื่อนนั่นแหละเนาะ มันเขาก็ใช้จะบอกก็บอกเพื่อนแล้วไปได้เฮ้ยไปได้ก็ไปแล้วเฮ้ยเขาไปอยู่ได้ปีแล้วอ่ะ เขาก็จะเห็นยังก็เห็นแล้วมันห้อมบ่งัวกล้วยเขาก็ลายแล้วอ่ะ ตกไปว่ะ เอ้ยหาหมองก้อนน่ะค่ะ บอกกันได้นี่ เขาก็ไปบอกผู้เดียวเขานี่แหละ ไปทางใดก็ไปแล้วเฮ้ยว่ะ
อยู่เพื่อนอะไรปัวบ่
ตอนเขามาอยู่ทำอิฐนะ เราคิดว่าเขาสิบ่ได้มาอยู่โดนปานนี้นะ
อ้าวก็คิดว่าจะบ่อยู่ดนน่ะแล้วบ่พอมันสิน้ำไรน้ำบัดนี้มันบ่น้ำไรน้ำติ
อืม
เดือน แล้วก็บ่น้ำไรแล้วก็แต่ว่า ฝากเงินอยู่ได้ มันบ่ฟังพวกไปเขาไปงานแล้วก็บ่ไป คนนั้นลูกเต้าเขาไปงานนั่นเบิดเลย ไปแล้วว่าลูกเขาน่ะเขาไปเนาะเขาใหญ่เนาะเขาก็ไปทำงานเบิดเลยลูกกับผัวไปเลยอยู่
เออเฮ็ด
บ่ไปแล้วมันทิ้งบัดนี้คิดว่ามันบ่ฝากเงินมาไปเลยบัดนี้
จิ้งหรีดได้ออกมาอยู่บ่จิ้งหรีด
ไม่ ออกมาก็กาย
บ่เห็นบ่เห็น
อืม ออกมาก็กายซั้น
บ่เห็นลายมือ
<chuckles> กายไป
ออกมาว่าเกี่ยวข้าวเขามาเกี่ยวมือหนึ่งบ่ครึ่งมือบ่
อื
มื้อหนึ่ง
ม
มือ
มื้อนั้นเขาไปซื้อของในร้าน เอ้า มันคือไปนำกันวะ
เด้อเกี่ยวข้าวชูมาเด้อมา
จิ้งหรีดเอาผัวแล้วซะบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
ใช่แล้ว จะได้ผัวแล้ว
โดย มันว่าเอาแล้ว มันว่า เอ้า
บ่มันเอาแล้ว
เอา
เอาแต่ว่าจะอยู่ด้วยกันนี่เดี๋ยวผมว่าอะไร
เอาแล้ว เราถามมันแล้ว เราถามต่อปากมันนี่แหละอันนี้
เออมันมันเอาบ่มันก็ดีใช่แล้วมันเอาก็ดี
มันเตี้ยเอาด้วยนะ
เออมันเอาเลย
เอาหน่อย
เอาก็ดีอยู่ สิได้หมู่ สิได้มีหมู่เนาะ หมู่ไปหมู่มาไปหั้นไปนี่
ตัวเฮาสูงเนาะ
แม่น
ก็ดีอยู่แต่ว่า
มันก็มีอั่น ข้อดีข้อเสียหั้นแหละ
แม่น
คนบ่ดีบ่เนาะ
ก็ดีคันว่าเรารู้จัก
เกิดปัญหา
อันนั้น บริหารอันการใช้ชีวิตหั้นนะเพราะว่ายังน้อยอยู่ยังบ่ทันอันนั้นปานใด
ไปนี่บักคำปุ๊บ
มีแต่ผู้ใหญ่หั้นแหล้วบอกสอนเอา เขาจั่งสิรู้แหน่
บ่มีไผบอกไผสอนดอก
บ่มีใครบอกว่าเขาบอกเขาก็บ่ฟังเนาะ ไงเขาตีบอก ไปไปไปกินแล้วกัน บอกบ่ได้ดอก
ไปจอบเบิ่งอ้ายรักแล้วว่ายังบ่ทันแล้วว่ะ
แล้วแหละ
แล้วแล้วยังแต่ขน นาเก้าไร่ ขนมื้อนี้ก็แล้วดอก
อืมปั่นจักเทื่อแล้วเลาน่ะ
ปั่นเทื่อหนึ่ง
ได้เท่าใดปั่นเทื่อแรก
จักลืมแล้ว เธอขายไปแล้วได้เงินสี่พันปลายก็จ้างคนเงี้ยเกี่ยวข้าวหั้นเดะ
โอ้
เออปั่นข้าวขายแล้วก็
ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ท่ารอเบิ่งรอชมกันสิเป็นแนวใดระหว่างเจ้าของที่กับคนพักอาศัยเนาะ สุดท้ายมันก็เป็นเรื่องจั่งซี้ล่ะ
เรื่อง
แล้วบัดนี้จักเขาสิคิดแนวใดกับเรา ตอนนี้แหละนี่
อืมตัวนั้นแหละ
พอถึงเวลา เรานี่บ่ได้คิดหยังดอก สำหรับเราเป็นเจ้าของที่แม่นว่าก็เฉยเฉยก็ธรรมดา แต่คนอื่นหั้นติ
แต่ แต่เราคิดว่าเขาบ่ได้คิดดีกับเราอยู่แล้ว
แต่คนอื่นหรือว่าคนพักอาศัยหั้นติ จักเขาสิคิดแนวใดกับเรา มันเป็นจั่งซั้นเดะ มันหลายเคสแล้วเดะแบบนี้นะ อื้อ คันเขาคิดดีกับเราก็โอเค คันเขาแบบ บ่คิดดีก็บ่จักแนวสิว่าแหล้วตัวนั้นก็
แล้วแต่มันสิเกิดแล้วบาด
อืม แล้วแต่มันสิเกิดแล้วมันถึงเวลาแล้ว
เรา ถึงเวลาแล้วเดะ
จักเดือนสามเดือนแล้วบ่แม่นบ่
อืม
ที่ ที่แจ้งเขาน่ะ
แม่น
แจ้งเขาไว้น่ะสามเดือนแล้ว ถึงเวลา ถึงเวลาที่จะต้องไล่แล้วทุกคน พูดคำว่าไล่นั่นแหละ อืม จะ
เขา
จะได้มาเว้าว่าสิว่า อือ ให้ออกไปซื่อซื่อบ่แม่นไล่เด้อเพิ่น บ่แม่น เดี๋ยวสิฟังบ่ขึ้นอีก เดี๋ยวเพิ่นสิว่าเรานี่เว้าเอา อั่น ให้ตัวเองดูดีว่ะ
ไล่นั่นแหละ
ไล่ให้ออกพี่น้องเอ้ย
อาเพราะว่าบอกให้ออกบ่ออกแหละเราก็ต้องไล่เท่านั้นแหละมันสิได้
<laughs> แม่น
เออ
ต้องไล่เด้อพี่น้องเอ้ย
ต้องไล่เท่านั้น
มันบ่ได้เด้อสูคันบ่เด็ดขาดบ่ได้บ่ได้
เออ
ก่อนสิเพิ่มศัตรูเยอะขึ้นกว่านี้ ไม่เอานะ
มันบ่ได้จักท่วมค่ะ
หือ
คนมาผัดเนาะเขาบอกเขาไปสิเครียดได้ผู้ชายได้สิเครียดกลางน่ะ
ก็นั่นแหละเราจั่งบอกอยู่ ระวังตัวเอา เวลาเขาร้ายมาเขาให้ผู้ชายเขามาดักตีเราเฮ็ดแนวใด
นั่นแล้วคิดหน้าแล้ว มันมีแต่เสมันสิตาย
อันนี้บ่ได้เอ่ยชื่อผู้ใดขึ้นมาเด้อ เว้าถ่ายคลิปไปซื่อซื่อ
คนน่ะมันสิตายย้อนห้อยนี่ได้คนน่ะ
อืม
มันจะเป็นบ้า
<coughs> บ่ได้เว้าให้ไผเด้ออันนี้เด้อ บ่ได้เอ่ยชื่อผู้ใด
เออ
ไม่ได้เอ่ยชื่อใคร ก็ไม่ได้มีความผิด
แม่น
เออ
เราก็เว้าไปลอยลอยแนวนั้นแหละ
อืม เราเว้าไปลอยลอย
ตามความจริงของมันเป็นแนวนั้นเนาะ
เออ